ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนวเดช แจ่มน้อยนะครับ ก็เป็นพนักงานบริษัทนะฮะ ก็ตอนนี้ก็อายุ สี่สิบสอง แล้วนะครับ ก็ตอนเริ่มแรกเนี่ย คือไอตอนเราเด็กๆเนี่ย เราก็ยังรู้สึกว่า สายตาก็ยังดีอยู่ แต่พออายุงานมากๆขึ้นเนี่ยครับ เราก็เจอพวกงานประชุมหรือว่าการใช้ คือคือต้องใช้สายตามากขึ้นนะครับ ก็จะมีทำพวกสไลด์ presentation บ้างหรืออะไรบ้างนี้นะครับ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณเมื่อสักปีสองปีก่อนนะฮะ เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ สายตามันแปลกๆแล้ว ก็ตอนแรกผมสั้นประมาณสักข้างขวานะฮะ ก็ สี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับ ข้างซ้ายก็ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ คือตอนแรกๆเราก็ไม่สงสัยอะไรมาก แต่พอสักพักหนึ่งเนี่ย เอ๊ะ ทำไมสายตาเราเริ่ม เริ่มมันเหมือนมันไม่ค่อยชัด ตอนแรกเราก็ทำประมาณนี้ สักพัก เอ๊ะ ทำไมแปลกๆ มันมองไม่ค่อยชัด ต้องขนาดนี้ ก็เลยเริ่มรู้แล้วว่า อ๋อ เราไม่ใช่แค่เรื่องเฉพาะสายตาสั้นอย่างเดียวละ มันเป็นสายตายาวด้วยนะฮะ ตอนนั้นก็ คือ คือความไม่เคยชินไง แล้วพอด้วยจากที่อาชีพอะครับ ใช้สายตาเยอะพอสมควรนะฮะ คือจากที่ว่าชีวิตสมัยเนี้ยมันมีทั้งเรื่องของสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตนะฮะ แล้วก็งานที่บางทีอาจจะทำค่ำๆบ้างอะไรเงี้ยฮะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ละ เราต้องถนอมสายตามากขึ้นนะครับ ก็เคย หาวิธีการหลายวิธีนะครับ แล้วก็ลอง search ไป search มาเนี่ย ก็เลยเจอ เว็บไซต์หรือ Facebook ที่แนะนำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ แล้วก็มาเจอที่นี่ครับ ก็ตอนแรกก็เอ๊ะแต่ลองลองโทรมาคุยนะครับ ว่าถ้าเกิดเป็นอาการของผมอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็จะมีทางฝั่งคุณจอยครับ ก็คือช่วยแนะนำว่าอ่ะลองมาทำดูสักการสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ พอลองมาทำดูสักครั้งแรกเนี่ย ตอนแรกผมก็อ่ะไม่เป็นไร ลองดูหน่อย คือพอครั้งแรกปุ๊บเนี่ยจะเริ่มมีปัญหานิดนึง คือกลับไปผมก็รู้สึกแบบ เวียนหัวครับ เวียนหัวเพราะว่า อ่าตอนแรกก็งงนะเอ๊ะทำไมเราทำมาครั้งเดียวแล้วเราเวียนหัวนะฮะ ก็เลยโทรมาปรึกษาที่นี่นะครับ ทางคุณจอยก็แนะนำบอกว่า อ๋อ จริงๆเนี่ย คือสายตาคุณดีขึ้นนิดนึงไง ลองไปเปลี่ยนเอาแว่นสายตาอันเก่ามาลองใช้ดูสินะครับ ก็เลยลองดูอ่ะ เอาแว่นตาปัจจุบันเวียนหัวก็พอใส่แว่นตาอันเก่านะฮะ ที่มันความความเข้มของค่าสายตาสั้นมันลดน้อยลงนิดนึง เออ สบายตาขึ้น ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ เอ๊ะ มันใช่นี่ มันใช้ได้นะครับ ก็เลยรู้สึกว่า โอเค งั้นอย่างนี้แสดงแสดงว่าแค่ครั้งเดียวเนี่ย มันยังได้อยู่เลย ก็เดี๋ยวน่าจะลงคอร์สดูนะฮะ จะได้รู้สึกว่า ไอ้สิ่งที่เราเป็นกังวลเรื่องสายตาเราซึ่งแบบทั้งยาวอยู่ด้วย แล้วก็คือเริ่มยาวนะฮะ แล้วก็มีสั้นอยู่พอประมาณเนี่ย มันน่าจะช่วยดีขึ้นนะครับ ก็พอลองดูแล้วณปัจจุบันนะฮะ ก็จากจากเมื่อก่อนที่ใช้ใช้แว่นสายตาที่เขาเขาความเข้มค่อนข้างเยอะเนี่ยครับ ตอนนี้ก็เริ่มใช้ตัวแว่นสายตาที่ประมาณทางขวานะฮะ เอ่อลบลบร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ แล้วก็ทางซ้ายเนี่ยลบร้อยยี่สิบห้า ก็คิดว่าใช้ไปสักพักเนี่ยก็คงจะเริ่มชัดมากขึ้นนะฮะ ตอนนี้ก็ ในชีวิตประจำวันเวลาถ้าผมต้องแบบ ประชุมหรือว่าดูสไลด์โปรเจคเตอร์อะไรเงี้ยที่เป็นไกลๆเงี้ยก็แว่นตัวนี้จะช่วยได้อยู่นะครับ ก็ มีประมาณนี้นะฮะ โอเค